แฟนคลับ NY เขินตัวบิด ณเดชน์ตอบชัดแต่งญาญ่าเมื่อไหร่ ทำเอาแฟนคลับชาว NY ของพระเอกสุดฮอต ณเดชน์ คุกิมิยะ และนางเอกสาว ญาญ่า อุรัสยา สเปอร์บันด์เขินตัวบิดไปเลยทีเดียวค่ะ หลังณเดชน์ไลฟ์ร้องเพลง และพูดคุยกับแฟนคลับ และเปิดโอกาสให้แฟนๆ ได้ถามคำถามที่อยากรู้ ผ่าน เฟซบุ๊กเพจไลฟ์ณเรา และมีตัวแทนแฟนคลับรายหนึ่งยิงคำถามรัวๆ เกี่ยวกับสาวญาญ่าพร้อมคำถามเด็ดที่หลายคนอยากรู้ว่าจะแต่งงานเมื่อไหร่ โดยแฟนคลับคนดังกล่าวยิงคำถามแทนใจหลายคนไปตรงๆว่าพี่แบมแต่งเมื่อไหร่คะ ด้านณเดชน์ก็เขินก่อนจะตอบกลับไปว่า เป็นคำถามที่โอ้โห ตอบได้แค่โอ้โห ลากเสียงยาว เดี๋ยวบอกเลย ถ้าพร้อมบอกเลย โอเคไหม นอกจากแฟนคลับคนดังกล่าวจะยิงคำถามชวนฟินเพิ่มเติมไปอีกว่าเวลาคิดถึงแฟนทำยังไง ซึ่งหนุ่มณเดชน์ก็ได้ตอบกลับไปตรงๆว่าเวลาคิดถึงแฟนก็บอกเขาเลยครับ ไม่เก็บไว้คนเดียว เพราะเก็บไว้ยิ่งทำให้คิดถึงมากกว่าเดิม เราต้องหาทางถ่ายทอดความรู้สึกนั้นออกไป ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ทั้งยังแนะนำแฟนคลับว่าถ้าคิดถึงใครก็บอกเขาให้รู้ บอกทางไหนก็ได้ จากนั้นแฟนคลับคนเดิมก็ได้ถามต่อว่าแต่งเพลงให้ญาญ่ามาร้องด้วยไหม ณเดชน์ก็ได้ตอบให้ชื่นใจว่าแต่งไว้แล้วสำหรับเพลงที่จะขอความกรุณาให้พี่ย่ามาฟีเจอริงในเพลงด้วย เป็นเพลงที่แต่งเองจริงๆ ปีหน้าน่าจะได้ฟังกัน ตอนนี้อยู่ในกระบวนการตกแต่งเรียบเรียง รอฟังครับปิดท้ายด้วยคำถามชวนให้ยิ้มตามว่า อยากให้ลงรูปกับญาญ่าบ่อยๆ ฝั่งณเดชน์ก็ตอบกลับไปด้วยความจริงใจว่า ไม่ค่อยมีโอกาสได้ลงรูปด้วยกันบ่อยๆ ช่วงเวลานี้ด้วยแหละ เขาก็ทำงาน พี่ย่าทำงานหนักมากไปต่างจังหวัดด้วยช่วงนี้ เลยไม่ค่อยมีโอกาสได้เจอกัน ไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันเท่าไหร่ เดี๋ยวมีรูปน่ารักน่ารักจะโพสต์ให้นะจ๊ะ ขณะที่แฟนคลับคนอื่นๆ ต่างก็ชื่นชมแฟนคลับรายดังกล่าวที่ถามคำถามได้ตรงใจ ถามคำถามได้น่ารัก พร้อมยกตำแหน่งตัวแทนหมู่บ้านให้ไปเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ